สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทนาวุฒิ รับหน้าที่ในการรายงานข่าวประจำสัปดาห์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ระหว่างวันที่ 31 มกราคม ถึง 4 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 วันที่ 31 มกราคม 2565 นางสาวปราณีมานะบัง เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยนางสาวสุธาทิพย์ ชัยอุดม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายรัฐศาสตร์แสนคำ เจ้าพนักงานแรงงาน มอบใบประกาศเกียรติคุณสถานประกอบกิจการที่นำแนวทางปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี และตราสัญลักษณ์ไปใช้ในการบริหารกิจการ โดยเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ได้ลงพื้นที่ร่วมคณะ นายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยนายณัฐชัย นำพูนสุขสันต์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ประธานคณะทำงานเพื่อประสานการดำเนินงานตามแนวทางการนำแรงงานต่างด้าวมาทำงานกับนายจ้างในประเทศตาม MOU นอกจากนี้เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นางสาวปราณีมานะบัง เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว มอบหมายให้นางสาวสุธาทิพย์ชัยอุดม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายรัฐศาสตร์แสนคำ เจ้าพนักงานแรงงาน ตรวจความปลอดภัยในการทำงาน และตรวจคุ้มครองแรงงานในสถานประกอบกิจการ ในพื้นที่อำเภอวังน้ำเย็น และอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว วันที่ 3 กุมภาพันธ์ นางสาวปราณีมานะบัง เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ได้ร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนแผนพัฒนากำลังคนจังหวัดสระแก้ว พ.ศ. 2565 ถึง 2570 ครั้งที่ 1 โดยมีนายณัฐชัย นำพูนสุขสันต์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธาน พร้อมทั้งได้มอบหมายให้นายศิวะพินาศภัย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวสตรีรัตน์ พดุงพงษ์ นักวิชาการแรงงาน ตรวจคุ้มครองแรงงานและตรวจความปลอดภัยในการทำงานในสถานประกอบกิจการ ในพื้นที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว และได้มอบหมายให้นางสาวทัศนีทนสะน้อย นิติกรปฏิบัติการ นางสาวสาวิตรีสิงห์สิทธิ์ และนางสาวนันทนาวุฒิ นักวิชาการแรงงาน สำรวจฐานข้อมูลแรงงานนอกระบบ และตรวจคุ้มครองแรงงานสถานประกอบกิจการอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว โดยเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นางสาวปราณีมานะบัง เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว มอบหมายให้นางสาวสุธาทิพย์ชัยอุดม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายรัฐศาสตร์แสนคำ เจ้าพนักงานแรงงาน ตรวจความปลอดภัยในการทำงาน และตรวจคุ้มครองแรงงานในสถานประกอบกิจการในเขตพื้นที่อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้ว
สามารถติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ